สี่ร้อยหกสิบครับ สองโล ถึงสาม ร้อนคนบอก รถไฟน้ำไปลาบบอก โอ้ เลือดแดงที่ลาบ โลจาม
ตลาดเป็ดตลาดไก่ครับตรงนี้ มีเป็ดมีไก่ อืม อันนี้
เรียกว่าจะแกงบ้าง
อืม
ขี้เหล็กหกสิบห้าหน่อไม้หกสิบห้า
จะแกงเนาะ
อ่า
ขี้เหล็กอ่อนๆ หนังก็ห้าสิบเด้อพี่น้องแกงใส่กัน เจ้าค่ะดองแล้ว
ขี้เหล็กถุงนึงนะ
ร้อยสิบร้อยยี่สิบ
เป็ดไก่เยอะแยะเลยครับ โอ้ ไปที่เอาเป็ดไก่กับมาตลาดบางบอนครับวันอาทิตย์ครับผม หลายแห้ง ดูฝั่งนี้ครับตอนนี้แม่เอานี่ไหม เดี๋ยว อ่ะ นี่ตั้งแต่บักทัวมาจากบ้านเราไปโซนนี้ล่ะ ส่วนเปิดลูกค้าคนแบบนี้ เนี่ยมาบ้านเราเนี่ย ทัวทัว
เนาะ
อืม
มันก็เสือไปด้วย
นี่นี่นี่ แห้งมันทิ้งทิ้งครับ โอเคครับไปเจอคลิปหน้าครับผม